สวัสดีค่ะ แม่พามาดู เด็กๆรวมตัวกันอยู่ที่สวนหย่อมที่ข้างหลังบ้านนะคะ แม่พามาดูค่ะ ตะมุตะมิน้อย วันนี้เด็กๆมาเล่นที่สวนหย่อมค่ะ วันนี้อากาศดี ไม่มีฝนแล้วก็ แดดก็ยังไม่มีค่ะ บ้านเราร่มรื่นค่ะ เพราะเราได้ตรงนี้ด้วย ดูเด็กน้อยเล่นกันนะคะ ทองก้อนเล่นอะไรอะลูก หืม อ๋อ ทองก้อนฝึกเล่น เนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะเล่นกันอยู่แบบนี้ ส่วนคนนี้ค่ะ ไปนั่งเฝ้าแม่ ทองแท่งของเราไปนั่งเฝ้าแม่กำไลทอง พี่ทองทิวก็ นอนอยู่บนกรง ทองแท่งอยากเข้าไปหาแม่เหรอลูก ฮะ ทองแท่งอยากเข้าไปหาแม่ใช่ไหม ให้แม่อยู่พักผ่อนคนเดียวก่อนลูก แม่มีพาออกมาเดินเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยให้เข้าไปอยู่ในกรง เหมือนจะเริ่มง่วง เนี่ยค่ะ พี่ทองทิว พี่ทองทิวอยู่เป็นเพื่อนกำไลทองนะลูกนะ นะ นะพี่ทิวนะ นอนเป็นเพื่อนกำไลทองนะลูกนะ พี่ทองเอกพาน้องๆออกมาเล่นข้างนอกมาลูกมา ส่วนคนสวยของเรา สาวน้อยตาโต สาวน้อยตาโตของแม่กิ่งค่ะ นั่งชมวิว สุขสนมากพาน้องๆเล่น ฟังเสียงนกเหรอลูก ฟังเสียงนก ฝนตกใส่ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ เอ้า ทองสร้อยมาอยู่มุมนี้เหรอลูก อ๋อ ทองสร้อยอยู่มุมนี้แม่ไม่เห็น ทองสร้อยชอบแอบค่ะ ชอบแอบ แม่มีปลูกต้นหม่อนไว้นะคะ พอเจอฝนเริ่มมีลูกเล็กๆแล้วค่ะ เริ่มมีลูกเล็กๆแล้ว เริ่มแตกใบออกมาแล้วค่ะ ตะมุตะมิน้อย ง้างง้างอะไรลูก หืม อะไร อะไร พี่ทองเอก ไม่มีอะไรลูกใบไม้เฉย เขาเห็นอันนี้ค่ะ เขาเห็นอันนี้ ใบไม้เฉยลูก ใบไม้เฉยใบไม้เฉยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรลูก ไม่มีอะไร แค่ใบไม้เฉยลูก ใบไม้มันร่วงเฉย